เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยสำหรับตัวโทรศัพท์มือถือ POCO X3 Pro และ POCO F3 แรงสะใจด้วยชิปเซ็ต Snapdragon แปดหกศูนย์ และ แปดเจ็ดศูนย์ ในราคาเริ่มต้นไม่ถึงหมื่นบาทนะครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารแบบเฉพาะกิจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องจากมีการเปิดตัวเราเลยรีบนำมาอัปเดตให้ทราบกันสำหรับแฟนๆ Pocophone นะครับ
大马士革钢刀。
แต่ก่อนไปชมข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำทุกๆวันนะ หลังจากที่ตั้งหน้าตั้งตารอกันมานานนะครับ ในที่สุด POCO X3 Pro และ POCO F3 ได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยครับ โดยมาพร้อมกับสเปคที่โดดเด่นด้วยชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon แปดร้อย Series ทั้งคู่ในราคาที่ย่อมเยานะครับ เข้าถึงได้ไม่ยากด้วย POCO X3 Pro ยังคงมีดีไซน์ภายนอกที่คล้ายคลึงกับ POCO X3 เอ็น เอฟ ซี แต่มาในสีสันที่ใหม่ขึ้นนะครับ โดยมีหน้าจอแสดงผลเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้วให้ความละเอียด Full เอช ดี Plus สามารถถ่ายทอดคอนเทนต์ได้อย่างลื่นไหลด้วยอัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ พร้อมกับตอบสนองได้อย่างฉับไวด้วย Touch Sampling Rate สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ ด้วย ภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon แปดหกศูนย์ ซึ่งเป็นรุ่นที่มีการปรับปรุงประสิทธิภาพมาจาก Snapdragon แปดห้าห้า Plus พร้อมกับแบตเตอรี่ ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์ที่รองรับระบบการชาร์จที่เร็วถึง สามสิบสาม วัตต์ และทำงานอยู่บนระบบ Android สิบเอ็ด ครอบทับด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบสอง สำหรับหน่วยความจำภายในมีให้เลือก สอง รุ่นครับ ก็คือ RAM หก กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ RAM แปด กิก หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก ครับ ในส่วนของการถ่ายภาพเจ้าตัว POCO X3 Pro จะมาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียด ยี่สิบ ล้านพิกเซล และกล้องหลัง สี่ ตัว ซึ่งประกอบไปด้วยเลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล Ultra Wide แปด ล้าน Macro สอง ล้านพิกเซล และกล้อง Depth Sensor สอง ล้านพิกเซลครับ สำหรับเจ้าตัว POCO F3 อีกหนึ่งรุ่น ตัวนี้มีการรีแบรนด์มาจาก Redmi เค สี่สิบ ที่มีการเปิดตัวในประเทศจีนเมื่อเดือนก่อนนะครับ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้วให้ความละเอียด Full เอช ดี Plus พร้อมกับรองรับ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ Touch Sampling Rate สามร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ เพื่อการตอบสนองที่ลื่นไหลฉับไว ภายในก็จะมีหน่วยประมวลผลที่แรงด้วยนะครับ เป็น Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ มีรุ่นอัปเกรดนะครับ มาจาก Snapdragon แปดหกห้า นั่นเอง แบตเตอรี่กันบ้าง แบตเตอรี่จัดมาที่ สี่พันห้าร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์ การชาร์จก็เร็วที่ สามสิบสาม วัตต์ มาพร้อมกับ Android สิบเอ็ด และ เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบสอง ครับ สำหรับหน่วยความจำของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้แบ่งเป็น สอง รุ่น คือ RAM หก กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ RAM แปด กิก หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก ครับ ด้านของการถ่ายภาพเจ้าตัว POCO X3 Pro จะให้กล้องหน้าความละเอียด ยี่สิบ ล้านพิกเซล และกล้องหลัง สาม ตัว เลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล Ultra Wide แปด ล้าน และ Tele Macro ห้า ล้านพิกเซลครับ สเปคเพิ่มเติมของตัว POCO X3 Pro รุ่นนี้เป็นลำโพงสตูดิโอ Dolby Hi-Res ด้วย รูหูฟัง สามจุดห้า มิลมีมาให้นะครับ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ เอ็น เอฟ ซี ก็มีครบๆเลย ยู เอส บี Type C ในส่วนของเจ้า POCO F3 รุ่นนี้จะมาพร้อมกับระบบเสียงสตูดิโอเหมือนกัน Dolby Hi-Res มี Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง เอ็น เอฟ ซี แล้วก็มี ยู เอส บี Type C ครับ ราคาแรกก็วางจำหน่ายบ้าง เจ้าตัว POCO X3 Pro เริ่มวางขายในต่างประเทศนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมเป็นต้นไป โดยมีราคาในรุ่นของ RAM หก กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จะอยู่ที่ สองร้อย สี่สิบเก้า ยูโร หรือประมาณ เก้าพันสองร้อย บาท ในขณะที่อีกหนึ่งรุ่นก็คือ แรม แปด กิก หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า ยูโร หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ ถัดไปอีกมือถือหนึ่งก็คือ POCO F สาม เริ่มวางขายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมในต่างประเทศนะครับ แรม หก กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเก้า ยูโร หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท และแรม แปด กิก หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก จะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า ยูโร หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ทั้งสองรุ่นเนี่ยเป็นราคาในโซนของยุโรป หรือหน่วยของยูโรเนี่ยแหละ ถ้ามาวางขายในประเทศไทย ราคาจะถูกลงกว่านี้อย่างแน่นอนนะครับ ถูกลงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เพราะนั้นเนี่ยมีหนึ่งรุ่นแน่นอนที่ราคาเข้าถึงได้ไม่ยาก อย่างตัว POCO X สาม Pro อ่า ราคาจะเร้าใจขึ้นนะครับ คราวนี้ต้องมารอดูกันแล้วว่าในประเทศไทยเนี่ยถ้าเอารุ่นนี้เข้ามาขายนะครับ ซึ่งเอามาขายแน่ๆแหละ จะเปิดราคาเท่าไหร่บ้าง และเดี๋ยวถ้าเปิดตัวในประเทศไทยแล้วเนี่ยเราจะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และนี่แหละครับก็คือข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบเฉพาะกิจในคลิปนี้ครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคอนเทนต์ของเราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage และผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย